ชัดเจนมากเลยนะว่าความรักครั้งนี้มีโอกาสคบกันได้แบบยาวๆเลยนะคะโอ้ นะสวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือ รัก ตอนเนี้ย รักครั้งเนี้ย จะมีโอกาสคบกันได้แบบยาวนานหรือเปล่าเออสำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ใหม่ก็ได้นะคุณอาจจะอยากรู้ว่าครั้งเนี้ยรักครั้งใหม่เนี้ยจะมีโอกาสคบกันได้อย่างยาวนานหรือไม่อ่ะเดี๋ยววันนี้สับไพ่ดูพลังงานกันเนาะนี่คือการ random หากคุณคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกันหากคุณคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยเดี๋ยวสับสดๆดูพลังงานกันนะจ๊ะก่อนอื่นขอดูพลังงานความสัมพันธ์ของของคุณกับคนใหม่นี้ก่อนว่าเป็นเช่นไรเนาะนะคะ Trap ดูเหมือนความสัมพันธ์นี้ มันอาจจะเพิ่งเพิ่งเริ่มต้นเนาะเริ่มต้นจนกลัวจนกังวล นะคะ จนไม่แน่ใจว่ามันจะไปกันได้ยาวไหมนะเออหรืออาจจะมีประสบการณ์เก่าก็ได้นะคะที่ทำให้รู้สึกไม่แน่ใจหรือความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะดูแบบ มันอาจจะดูเหมือนกับว่าบางคนอาจจะดูแบบพัฒนาการมันอาจจะไม่รวดเร็วหรือบางคนมันอาจจะดูเหมือนมีติดติดขัดปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ก็ได้จนทำให้คุณรู้สึกไม่แน่ใจเนาะว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปได้ยาวไหมรักครั้งนี้มันจะไปได้ยาวหรือเปล่าอ่ะต่อมาขอดูพลังงานของเขาหน่อยละกันอ่ะของคุณก่อนดีกว่านะว่าคุณคิดและรู้สึกอย่างไรบ้างตอนนี้เนาะ เอาจริงๆคุณเป็นคนรักที่ดีมากเลยนะ คนน่ารักแบบคุณนะเอาจริงๆใครก็อยากอยู่ด้วยไปยาวๆแหละเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าคุณมีความตั้งใจที่จะ ทำความสัมพันธ์นี้ให้ดีที่สุด คือคุณพยายามที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพยายามหาจุดกึ่งกลางร่วมกันนะพยายามที่จะ หาแนวทางหรือคุณเผลอๆคุณพยายามปรับที่ตัวเองก่อนนะเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันยืนยาวยาวนานแล้วก็ คบหากันไปได้นานๆเลยอะไรเงี้ยเออคุณมีความตั้งใจแบบนี้นะแล้วคุณก็ดูเหมือนกับว่าพยายามที่จะ support เขาในทุกๆเรื่องด้วยนะคือคุณเป็นคนรักที่ดีมากนะคะพยายาม support เขาทุกเรื่องพยายามที่จะเข้าอกเข้าใจเขาทุกเรื่องมีปัญหาคุณก็พยายามปรับที่ตัวเองก่อนและพยายามประคับประคองความสัมพันธ์นี้มากๆเลยเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันดีที่สุดเนาะอ่ะขอดูพลังงานของเขาหน่อยละกันเนาะ ว่าแล้วเขาแหละคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณเนาะ โอ้โห ดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลยเขารู้สึกว่าการที่ได้เจอคุณเนี่ยมันเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งคุณเข้าใจปะ เดี๋ยวเออคือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของเขาที่เจอคุณนะเอาจริงๆเขารู้สึกว่าเจอคุณมันเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเพราะว่าคุณอาจจะดูแลเขาดี support เขาดีนะหรือพยายาม ช่วยเหลือเกื้อกูลเขาอย่างเต็มที่ในทุกๆอย่างนะคะเออเป็นไปได้เหลือเกินว่าจริงๆแล้วเขาก็รู้สึกดีกับคุณมากๆนะถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะดูนิ่งๆเงียบๆเฉยๆหรือบางทีอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆก็แล้วแต่เกิดขึ้นแต่ความรู้สึกภายในใจที่เขามีให้กับคุณต้องบอกเลยเขารู้สึกดีและโชคดีมากที่ได้รู้จักกับคุณนะหรือได้คบหากับคุณนะเพราะว่าคุณน่าจะ support เขาดีดูแลเขาดีทำให้เขารู้สึกโชคดีที่มีคุณอยู่ในชีวิตอ่ะขอดูพลังงานหน่อยว่ารักครั้งนี้มีโอกาสที่จะยาวนานไหมเนาะ สิ่งที่จะต้องระมัดระวังในความสัมพันธ์นี้นะโอกาสยืนยาวถามว่ามีไหมมีนะ แต่เราต้องบางทีนะเอาหูไปนาเอาตาไปไร่บ้าง จับถูกกันมากกว่าจับผิด อะไรที่ ไม่ถูกอกถูกใจอย่าไปจ้ำจี้จ้ำไชกันนักนะคะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้เนี่ยโอกาสที่จะคบกันได้ยาวนานอ่ะมีเพียงแต่ว่าเราต้องรู้สึกปิดหูปิดตาเสียบ้างนะคะในสิ่งที่ไม่ถูกอกถูกใจนะคะแล้วมันจะมีโอกาสคบหากันไปยาวๆเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรเนาะ โอ้โหนี่ชัดเจนมากเลยนะว่าความรักครั้งนี้มีโอกาสคบกันได้แบบยาวๆเลยนะคะโอ้ นะ congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะเป็นไปได้เหลือเกินว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมีโอกาสคบหากันได้ยาวเลยอย่างที่บอกไปค่ะนะถึงแม้ว่าความรักความสัมพันธ์นี้เนาะมันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้างหรือบางทีมันดูเหมือนไม่คืบหน้าหรืออาจจะบางทีดูเหมือนกับว่า มันพัฒนาได้ช้าเหลือเกินหรือบางทีอาจจะมีติดขัดปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างหรือเขาอาจจะเงียบจนคุณสงสัยไม่รู้ว่าตกลงเขาคิดยังไงกันแน่นะทั้งๆที่ ตัวคุณก็พยายามที่จะเข้าหาพยายามที่จะ take action กับเขาอย่างเต็มที่อะไรต่างๆก็แล้วแต่เนาะแต่ต้องบอกเลยค่ะว่าความรู้สึกลึกๆของเขาเขามองว่าคุณเหมือนรางวัลที่หนึ่งของเขาเลยอ่ะเออเขารู้สึกว่าเขาโชคดีมากที่ได้เจอคุณโชคดีมากที่ได้รู้จักคุณโชคดีมากที่มีคุณอยู่ในชีวิตนะเพราะว่าต้องบอกเลยค่ะไอ้คุณงามความดีที่คุณทำกับเขาไม่ว่าความใส่ใจความดูแลเอาใจใส่การพยายามที่จะเอ่อ support เขาเนาะที่คุณทำอ่ะนะการที่คุณพยายามที่จะเข้าอกเข้าใจเขาพยายามดูแลเขาพยายามเอาอกเอาใจเขาพยายาม support เขา หรือแม้กระทั่งการที่คุณพยายามปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเองตลอดเวลาพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพื่อเขาเนี่ย มันเหมือนเขารับรู้หมดนะเขาอาจจะไม่ได้พูดออกมาแต่เขารับรู้หมดนะและเขารู้สึกว่าเขาโชคดีจังเลยที่มีคุณเป็นแฟนโชคดีจังเลยที่ได้คบหากับคุณโชคดีจังเลยที่มีคุณอยู่ในชีวิตนะคะเออเขารู้สึกว่าเขาโชคดีมากๆรู้สึก รู้สึกว่าเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งที่ได้เจอคุณได้คบหากับคุณได้รู้จักกับคุณเลยเออและโอกาสในการที่ความสัมพันธ์นี้จะยืนยาวนะหรือว่าสามารถคบหากันได้ยาวนานเนี่ยดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสเลยนะมีโอกาสเลยเพียงแต่ว่าสิ่งที่ไพ่แนะนำเนาะนั่นก็คือการที่ การคบหากันเนี่ยมีโอกาสที่จะคบยาวนานถ้าคุณ เขาเรียกว่าปิดหูปิดตาเสียบ้างนั่นหมายความว่าทำทุกวันให้เป็นวันดีๆวันแห่งความสุขวันแห่งความสบายใจเนาะแล้วจับถูกกันมากกว่าจับผิดขอบคุณกันมากกว่าขอโทษหรือว่าชี้จุดผิดของกันและกันนั่นหมายความว่าในทุกๆวันขอให้คุณทำทุกวันให้เป็นวันดีๆวันแห่งความสุขวันแห่งความสบายใจพูดดีคิดดีทำดีต่อกันนะคะอะไรที่ฟังแล้วไม่เข้าหูก็ฟังผ่านไปฟังหูซ้ายทะลุหูขวาบ้างนะอย่าไปรับทุกสิ่งทุกอย่างมาบางทีเขาก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจเขาอาจจะเหนื่อยล้าหรือเขาอาจจะพูดไม่เป็นนะหรือเขาอาจจะสื่อสารไม่เก่งนะก็อย่าไปอย่าไปจดจ่อกับอะไรที่มันไม่ถูกอกถูกใจเราหรือ การกระทำของเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่ถูกไม่ไม่ไม่ถูกอกถูกใจเราหรือไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังก็อย่าไปจดจ่อกับสิ่งนั้นนะมองสิ่งดีๆของกันและกันค่ะพูดดีคิดดีทำดีต่อกันนะคะทำทุกวันให้เป็นวันแห่งความสุขวันแห่งความสบายใจอย่าไปจดจ้องนะหรือมองในสิ่งที่มันแบบไม่ถูกอกถูกใจเราอะนะเท่านั้นเองนะเท่านั้นเองยิ่งคุณแบบจดจ่อกับสิ่งดีๆของเขาหมั่นขอบคุณกันให้มากนะคะบอกรักบอก เอ่อพูดคำหวานกันชื่นชมกันให้มากต้องบอกเลยมีโอกาสว่าความรักครั้งนี้ยาวนานแน่นอนเพราะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันเหมือนเขารู้สึกว่าเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่แล้วในการที่ได้เจอคุณนั่นหมายความว่าเขามองว่ามันเป็นเรื่องโชคดีที่ได้เจอคุณอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณต้องรักษาความรู้สึก ที่ว่าการเจอคุณเป็นเรื่องโชคดีอ่ะให้มันยั้งยืนยงอยู่ตลอดไป ยิ่งคุณทำให้เขารู้สึกว่าทุกครั้งที่ได้เจอกันทุกครั้งที่ได้อยู่ด้วยกันมันเป็นความสุขมันเป็นความสบายใจได้มากขนาดไหนอ่ะมันก็มีโอกาสที่ความรักจะสามารถ ยืนยงยาวนานได้มากเท่านั้นนะคะทำทุกวันให้เป็นวันดีๆเลยค่ะอะไรที่มันไม่ถูกอกถูกใจก็อย่าไปจดจ่อมันมากแต่ไม่ใช่ว่าเราพูดไม่ได้นะพูดได้นะคะอะไรที่มันไม่โอเคสามารถสื่อสารพูดคุยกันได้แต่ต้องพูดคุยกันด้วย ถ้อยคำที่เราเองยังอยากฟังอ่ะเข้าใจปะเออไม่ใช่ไม่อยากฟังแบบนี้ไม่เอานะคือ ถ้าเราจะสื่อสารอยากจะบอกกับเขาเราก็แค่บอกกับเขาได้แต่ก็ต้องชื่นชมในจุดที่เขาตั้งใจทำสิ่งดีๆให้กับเราก่อนเช่นเราอาจจะไม่ชอบเลยที่เขาเงียบไปทั้งวันไม่สื่อสารอะไรกับเราเลยนะอยากให้เขาบอกเราเราก็แค่บอกเขาไปว่า เอ่อ เวลาที่เขาสื่อสารกับเราก็ต้องบอกเขาไปเลยว่าชอบจังเลยเวลาที่ทักมาบอกเราจะได้สบายใจเพราะบางทีที่เขาเงียบหายไปเราเป็นห่วงจนแทบขาดใจเลยรู้ป่าวอะไรอย่างเงี้ยเออคือสื่อสารดีๆพูดคำพูดที่น่าฟังอะค่ะนะและความสัมพันธ์มันจะดีอย่างแน่นอนเนาะเออ อ่ะสุดท้ายค่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักใบละกันว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกเนาะ โอ้โห นี่สำคัญที่สุดเลยคือความรักที่จะต้องมอบให้กับตัวเองความรักครั้งนี้มีโอกาสคบหากันได้อย่างยาวนานแน่นอนนะนอกเหนือจากการที่ การโฟกัสเนาะจับจุดดีของเขาแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดที่คุณจะต้องทำก็คือการอย่าหลงลืมตัวเองรักตัวเองดูแลตัวเองให้ดีทำให้ตัวเองดูดีมีคุณค่ามีออร่ามีเสน่ห์อยู่เสมอเสน่ห์ของคุณตรงเนี้ยการรักตัวเองเนี่ยมันจะทำให้คุณมีเสน่ห์มากการรักตัวเองเนี่ยมันจะทำให้คุณมีออร่าราศีที่ดีนะทันทีที่คุณรักตัวเองพลังงานความรักมันจะแผ่กระจายไปถึงเขาด้วยจะทำให้เขาก็อยากจะรักคุณหากคุณรักตัวเองได้มากพอเขาก็อยากจะรักคุณได้มากพอและถ้าเกิดคุณรักตัวเองอย่างเงี้ย ในทุกๆวัน ทำให้ตัวเองแฮปปี้มีความสุขได้ทุกๆวันนะ ความรักของคุณกับเขานั้นก็มีโอกาสที่จะยาวนานได้อย่างแน่นอนเพราะยิ่งคุณรักตัวเองมากพอคุณดูแลตัวเองดีมากพอต้องบอกเลยว่าความรักนี้มันก็จะยาวนานมากพอได้อย่างแน่นอนนะคะโอ้และนี่คือ บทสรุปทั้งหมดที่ หากถามว่ารักครั้งนี้จะมีโอกาสยาวนานไหมก็ต้องบอกเลยมีโอกาสยาวนานแน่นอนนะคะยาวนานจากการที่เขามองคุณ ดีอยู่แล้วเขามองว่าโชคดีที่ได้เจอคุณอยู่แล้วนะเออโชคดีเพราะคุณใส่ใจคุณเป็นคนน่ารักอ่ะพูดง่ายๆนะคนน่ารักแบบคุณใครก็อยากอยู่ใกล้ๆเข้าใจว่าเออใครก็อยากคบหากันไปยาวๆนานๆนะเพราะฉะนั้นแล้ว ความโชคดีนี้เขารู้สึกอยู่แล้วรู้สึกอยู่ในใจอยู่แล้วนะและยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเอ่อพยายามจับถูกมากกว่าจับผิดชื่นชมขอบคุณเขามากกว่าการมานั่งจับผิดหรือว่าบ่นกลด่าและตัวคุณเองก็พัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอและตลอดเวลาก็ต้องบอกเลยว่าความรักนี้ยังไงก็ยาวนานเข้าใจไหมเออ ไรแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ส่งพลังนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย